เดี๋ยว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 ไม่มี
เวรอะไรไม่มีตังค์
พี่น้ำเบิกห้าร้อยเขาเร็ว
โถมายืนเด่นอยู่พอดีเลย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
โอ้ยไม่รู้จะฟังใครดีเลยเนี่ย โอ้โหห้าร้อยเอามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูแกะเดี๋ยวขาดอีก
เธอหน้า เฮ้ย อะไรกันวะ
อารมณ์ดีไอ้เหี้ย
อ่ะห้าร้อยก็ห้าร้อยวะอ่ะ
มันคงอิ่มมันคงอิ่มแล้วล่ะ
ยังไง สองคนนั้นรอดนะนะ มึงมาเลย ตัวใหญ่ๆอย่างมึงเนี่ยห้าร้อยไม่น่าพอ กูขอสองพันหามาสองพัน
สองพัน
เออสองพันถ้าไม่ได้มึงตายนะ
ขอเวลาแป๊บนึง
เออ
ต๊อกกูยืมสองพัน
ไอ้บ้า ไม่ยืมคนดูแล้ว
ยืมใครนะเขาให้ยืมที่ไหนยืมมึงนี่แหละ
ยืมอะไร
สองพัน
กูไม่มีกูมีพันเดียว
งั้นเอาไปก่อนพันหนึ่ง
เหี้ยเอ้ย
เร็วๆอย่าช้าพระองค์ท่านรออยู่
มองใครอ่ะ
และซ่อนอีแมวไว้เยอะด้วย
เหี้ยกูอุตส่าห์
ยืมก่อน
กูอุตส่าห์ซ่อนแมวไว้แกพูดเลย
นิสัยไม่ดีนะซ่อนเงินเมียมึงอะ
กูก็เลียนแบบเขามา
เลียนแบบใคร
นู่นไง
อ้าวมองที่เลยกูล่ะ
มา
กูยืมสองพัน
มีพันเดียว
มีพันเดียว
เออ
อ่ะผมให้พี่ก่อนพันหนึ่ง
อ้าวแล้วอีกพันหนึ่งอ่ะ
ก็เอาที่เฮียนี่ไง
เฮ้ย มันเกี่ยวอะไรกูล่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
กูให้มึงไปแล้วไง
กูยืมมึงเท่าไหร่อ่ะคืนก่อนคืนก่อน
อันนี้เงินกู
อ่ะกูยืมมึงเท่าไหร่
สองพัน
มึงมีถึงสองพันไหม
กูมีพันเดียว
อ่ะถ้ากับมึงติดกูอยู่พันหนึ่ง
เออ
อันนี้ให้พี่ก่อนพันหนึ่ง
แล้วอีกพันหนึ่ง
เอาที่เฮียนี่
เอาไอ้เหี้ยอยู่ดีๆเป็นหนี้สองพันเลยกู แล้วเงินกูไปไหนละพันนึงเนี่ย
เอามาไม่อยากตายก็เอาเงินมา
ฮะ
เอาตังค์มามีเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีตายนะบอกบอกพระองค์ท่านนะ
เออเออไม่เลย เบิร์ด
ยังไง
เอาเท่าไหร่
มีเท่าไหร่อ่ะ เอามาห้าร้อยอ่ะห้าร้อย
เอาสัก ห้าร้อยเหรอ
ห้าร้อย
ต่อหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่
เจ็ดร้อยแล้วกัน
มึงต่อยังไงของมึงเนี่ย
ร้อยร้อยเดียวได้ไหม
ร้อยหนึ่งก็เอามา
เฮ้ยที่จะเอาร้อยเดี๋ยวก็เอาเนี่ย
โอ้โหไอสัตว์ซ่อนหลายที่ด้วย
เอามามั่วแต่เสียดายอะโถเอ้ย
เดี๋ยวเดิน
เอาไปนั่งตรงนู้นเลย
กลับไปแมวรื้อบ้านนะเดี๋ยวก็ดู
เออ
วาง
ขอได้ชะพระองค์ท่านคือว่ากระหม่อมนะ
วาง
เจอไหมวะ ตาฝาดพระเจ้าค่ะไม่มีทั้งนรบดี ทหารของมันก็ไม่มีพระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจะตรวจตาทหารใหม่เสียเรียบร้อยก็ให้พวกมันอยู่ในอาณัติของเจ้า ทุกๆคนฟังคำสั่งอยู่ในเมืองข้าฝึกซ้อมวิชาให้ดีวันข้างหน้าพวกเจ้าจะเป็นใหญ่
พระเจ้าค่ะ
สองพระเจ้าค่ะ
ขอทรงพระเจริญ
มันมองทำไม
เออ คุณธนบดี
นรธา
คือว่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ในเมื่อเจ้ารู้ความจริงแล้ว ทำไมไม่กราบทูลต่อพระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน ที่กระหม่อมไม่บอกเนี่ยเพราะว่าพระองค์ท่านมีบุญคุณ
บุญคุณอะไร
ช่วยเหลือเมียกระหม่อมเอาไว้
เมียของเจ้า
เปลวขยีพระเจ้าค่ะ
คือขยีเมียของเจ้าเห
อ๋อ
ใช่แล้ว
รอ
พี่โดนไล่ปั้มพี่โดนไล่ปั้มพี่โดนไล่
เปลวขยีเล่าให้ฟังว่าพระองค์ท่านแล้วก็ทหารของพระองค์ท่านได้ช่วยเหลือเอาไว้
อะ
แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เงินที่บอกว่าไปฆ่าปิดปากเนี่ย
ช่วยเหลือไว้ เออ
กระหม่อมก็ไม่เอาดอกพระเจ้าค่ะกระหม่อมให้คืนหยอกเล่น
อ๋อเหรอ
หยอกเล่น
แล้วไม่ไม่มีดอกมั้งเหรอ
โอ้ไม่เอาหรอกพระเจ้าค่ะเพราะว่าต่อให้กระหม่อมเอาไปเข้าหลงเข้าหลังลงลิเกสำราญก็เอาคืนไปอยู่ดี
คิดถูกแล้วคิดถูกแล้ว
เออดีแล้วดีแล้ว
ขอบใจมากขอบใจมาก
คืนแล้ว
คืนแล้วคืนแล้ว
ก็จะช่วยช่วยเมียเหมือนกัน
อ๋อ
คืนเขาแล้ว
อ๋ออันนี้ก็ช่วยเมียข้าเหรอ
ครับครับใช่ครับ
ช่วยกัน
โอ้โห
กันหมดเลย
นี่ขอบใจมากเลยนะ
เออเอออย่างนี้คุยง่ายหน่อย
ได้คืนหน่อย
เออ
นี่ของใครบ้างเนี่ย
ของผมคนเดียวครับห้าร้อยครับ
นี่พันหนึ่งด้วยร้อยหนึ่ง
พัน ร้อย
อยากได้คืนเหรอ
เออเดี๋ยว กูไม่คืน
อ้าวไอ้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 โอ้ไอ้สัส
ไอ้
มันโกงหนู ทำไงอ่ะ
ช่างมันช่างมัน
เดี๋ยวไปหาเอาใหม่ไหม
เอาละ
ไอ้พวกนี้ไว้ใจไม่ได้ ดูยังไงก็ไม่ใช่ชาวพม่า จะตบตาใครก็ตบตาได้ แต่ตบตากูไม่ได้หรอกเว้ย